สวัสดีค่ะ ปอแป้ง QDHouse Construction เราสร้างที่อยู่อาศัยชั้นดี ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการเซนต์เนเจอร์ เก้า เทศบาลตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้อำนวยการไซต์ประจำโครงการเซนต์เนเจอร์ เก้า กันนะคะว่าตอนนี้ความคืบหน้าของการก่อสร้างภาพรวมทั้งหมดนะคะ ถึงขั้นตอนไหนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆตามตามมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้อำนวยการไซต์ประจำโครงการเซนต์เนเจอร์ เก้า นะคะ หรือว่าน้องบอมค่ะ สวัสดีค่ะน้องบอมคะโครงการเซนต์เนเจอร์
สวัสดีครับ ครับ
เก้า เนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิตคะ
อ่าตอนนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ สี่สิบ ยูนิตนะครับผม
สี่สิบ ยูนิตเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่จะขอให้น้องบอมเนาะอธิบายแบบว่าความคืบหน้าของการก่อสร้างในภาพรวมของโครงการนี้เนาะ
ครับผม
ว่าตอนนี้เราดำเนินการก่อสร้างไปทั้งหมดกี่ยูนิตเนาะแล้วก็แปลงที่เราจะเข้าไปดูความคืบหน้าของการก่อสร้างได้กี่เปอร์เซ็นต์แบบบ้านอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม โอเคครับผมครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับอ่าเซนเตอร์เก้านะครับตอนนี้ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับมีทั้งหมดเจ็ดยูนิตนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแปลงที่สามสิบเก้านะครับอ่าเป็นแบบบ้านทิวลิปพัทนะครับ
ค่ะ เป็นทิวลิปพัทค่ะ
อ่าพื้นที่ใช้สอย พื้นที่ใช้สอยหลังนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดตารางเมตรนะครับผมตอนนี้งานแปลงนี้นะครับจะเป็นงานจับเสียมนะครับแล้วก็กรีดผนังฝังท่อไฟนะครับผม
อืม
ก็ในส่วนของงานจับเสียมนะครับก็วันพรุ่งนี้นะครับก็จะแล้วเสร็จนะครับในส่วนงานจับเสียมนะครับก็เตรียมในส่วนของงานฉาบนะครับตอนนี้ปูนฉาบก็อยู่หน้างานเรียบร้อยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
คาดว่าจะฉาบประมาณวันอาทิตย์นะครับ
อ๋อได้โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่บริเวณที่แบบเป็นห้องโถงบ้านเนาะ
ครับผม ครับผม
น้องบอมคะตอนนี้คืออันเนี้ยช่างเขากำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เขากำลังฝากในส่วนของท่อไฟนะครับ
อ๋อ
เข้าผนังแล้วก็เดี๋ยวช่างก่อฉาบครับก็จะตีตะแกรงกันร้าวนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ช่างก็กำลังไล่ตีห้องนี้อยู่นะครับตอนนี้หลังนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับผมแล้วห้องครัวนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อโอเคอันนี้เป็นส่วนของห้องห้องครัวค่ะตอนนี้ในส่วนของหลังคาเขาก็ได้ทำการแบบว่า
ตรงนี้จะเป็นประตูบานสไลด์นะครับ ใส่ฟอยล์ฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยครับผม
ใช่ ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังนี้นะครับผม
โอเค ค่ะเป็นฝั่งตรงข้ามบ้านกันเนาะ
ครับ ครับ
แบบบ้านแบบบ้านของแบบบ้านหลังนี้เป็นแบบไหนคะน้องบอม
แบบนี้เป็นแบบบ้าน พีโอนี่นะครับ
พีโอนี่
พีโอนี่นะครับ หลังนี้ก็
พื้น พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรคะ
หลังนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองตารางเมตรนะครับ
หนึ่งร้อยสามสิบสองตารางเมตร
ตอนนี้ช่างกำลังเทปรับระดับพื้นนะครับหลังนี้จะเป็นพื้น เอส พี ซี นะครับผมพื้นยางนะครับหลังนี้
อ๋อ
ก็ในโครงการเซนเก้าก็จะเป็นหลังนี้ก็หลังแรกนะครับที่ปู เอส พี ซี นะครับผม
อืม ความคืบหน้าของการก่อสร้างถ้าเกิดในภาพรวมหลังนี้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็คือตอนนี้เขากำลังปรับพื้นเนาะ
ปรับพื้นครับผม
โอเคในส่วนของตรงนี้ก็คือแปงคิดว่าเราไม่ไม่สามารถเข้าไปได้ใช่ไหมเพราะว่าฝุ่น
หลังนี้ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ครับ
ฝุ่นมันเยอะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิด ใกล้เสร็จหรือว่าสามารถเข้าไปได้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้ามาอัปเดตต่อนะคะ แปลงไหนที่จะพาพี่ไปชมอีก
ต่อไปก็จะพาเข้าไปดูที่แปลงที่สี่สิบเอ็ดนะครับเป็นแบบบ้าน
แปลงที่สี่สิบเอ็ด
โมจินะครับผม
โมจิเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวตามพวกเรามาเลยนะคะ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้าแปลงที่สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
ครับผม แปลงที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของงานจับเสียมนะครับแล้วก็ก่อในส่วนของบล็อกตกแต่งนะครับโรงจอดรถนะครับผม
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ก็ช่างก็เตรียมฉาบ
โอเคหลังนี้ก็คือเตรียมฉาบเนาะ
แล้วนะครับ เตรียมฉาบในส่วนของเสาคานโรงจอดรถนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของภายในนะครับก็ช่างไฟก็เข้ากรีดผนังนะครับก็เตรียมฝังท่อไฟนะครับผมตอนนี้ก็เข้ากรีดแล้วนะครับ
เหมือนเหมือนเหมือนหลังเมื่อกี้ไหม
เหมือนหลังเมื่อกี้ครับแต่หลังแต่หลังแต่หลังเมื่อกี้นี่คือกรีดเรียบร้อยแล้ว
เหมือนเหมือนหลัง กรีดเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเขากำลังกรีดเนาะเพราะว่า
แล้วก็ฝังท่อไฟกำลังกรีดใช่ครับ
ฝุ่นก็คือแบบ
ฝุ่นก็เยอะเยอะเยอะเลยครับ
เยอะฝุ่นเยอะเลยค่ะตอนนี้
ค่อนข้างจะ
เราก็
ไม่ไม่เข้า
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกดีกว่าค่ะ
ดีกว่าอยู่ข้างนอกดีกว่าครับฝุ่น ครับผม
แล้วถ้าเกิด โอเคมันสามารถที่แบบพอเข้าไปได้เดี๋ยวเราค่อยพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะคะ
ครับ
อันนี้ขอย้ำอีกครั้งนะคะเป็นแบบบ้านแบบ
โมจิ
โมจิ
ครับผม
ค่ะพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด
หลังนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตารางเมตรครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตรเนาะโอเคค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าแปลงที่
สี่สิบสองครับผม
เป็นแบบบ้านแบบ
โมจิเจครับผม
โมจิเจเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ภาพรวมของการก่อสร้าง
ตอนนี้ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อันนี้คือเขากำลังทำอะไรอยู่อันนี้พี่
อ่าเข้าแบบเทเสาเรียบร้อยแล้วครับ
สงสัยเลย เข้าแบบอันนี้คือเทเสาเรียบร้อยแล้ว
เทเสาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ สามารถแบบว่า เอาแบบเนาะไม้แบบใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ออกได้เมื่อไหร่ถ้าอย่าง
พรุ่งนี้เช้าครับ
พรุ่งนี้เช้าก็สามารถเอาออกได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่ถามน้องบอมในตอนต้นเนาะว่าโครงการ SENNATURE เก้า ของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิต สี่สิบ ยูนิตใช่ไหมคะแต่ทำไมคือตอนนี้เราอยู่หน้าแปลงที่
ครับ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
คือว่าเซนเก้านะครับ มันจะมีแปลงที่เป็นแชมเปญนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแปลงที่
อ๋อแชมเปญก็คือ
สี่สิบ ครับ ก็คือเราจะไม่มีบ้านลงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือตัดไปเลยหนึ่งแปลงนะครับ แล้วก็จะมีแปลงที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งสาม
ค่ะ
สาม สามแปลงเนี่ยเราเรารวมแปลงกันเหลือแค่สองแปลงนะครับผม
อ๋อ
ก็เลย รวมแล้วอยู่ที่ สี่สิบ แปลงครับผม
โอเคค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แปลงที่หกนะครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวตามพวกเรามาเลยนะคะ พอเราเดินมาถึงตรงนี้เนาะน้องบอม ก็คือตอนเนี้ยมีผู้อยู่อาศัยหมดแล้ว
ครับ
ก็คือเต็มหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ โซนนี้คือเต็มหมดแล้วนะครับโซนนี้เต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้วเนาะ โอเคค่ะน้องบอม โครงการ SENNATURE เก้า ของเราเนี่ยสามารถลงบ้านได้ทั้งหมดกี่แบบ
โอ้ลงได้เกือบทุกแบบเลยนะครับ
เกือบทุกแบบเลยเนาะเพราะ
ครับ ก็อยู่ที่พื้นที่บ้านนะครับ ในส่วนของตารางเมตรนะครับ ก็ลูกค้าก็จะเลือกแล้วก็เลือกในส่วนของแบบ
ค่ะ ค่ะ
สามารถลงได้เกือบทุกแบบเลยนะครับที่เซนเก้านะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของแปลงที่หกนี้เป็นแบบบ้านแบบไหนคะ
เป็นแบบบ้านแบบโมเดิร์นเจนะครับผม
โมเดิร์นเจเนาะ
ครับ
อันนี้หลังนี้พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบหกตารางเมตรนะครับ ไม่รวมโรงจอดรถนะครับผม
โอ
ครับ
้
คือใหญ่มากครับหลังนี้
ใหญ่มากเลยหลังนี้
เสาก็ยี่สิบห้าต้นนะครับหลังนี้
ก็คือตอนนี้คือ เท
เทเสาเรียบร้อยครับ
เทเสาเรียบร้อยก็คือ
เช็คดิ่งเทเสาเรียบร้อยก็พรุ่งนี้ช่างก็เตรียมเข้ามาแกะแบบนะครับผม
โอเค แกะแบบ
หลังจากนี้ก็จะเป็นงานหลังคานะครับ หลังนี้
ใหญ่มากค่ะหลังนี้
ใหญ่มากครับ
โอเคแล้วในส่วนของโซนที่ว่างนี้นะคะน้องบอม
อันนี้จะเป็นแปลงที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับผม
ก็คือเป็นเฟสสองของโครงการเซนเนเจอร์เก้าเนาะ
เฟสสองใช่ครับโซนนี้จะเป็นเฟสสอง ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีเจ้าของแล้วสองแปลงใช่ไหมคะ
ครับผม มีคนจองแล้วนะครับสองแปลงครับผม
มีคนจองแล้ว เพื่อนๆต้องรีบๆแล้วนะคะ เพราะว่าแบบคนจองไวมาก สามารถติดต่อเบอร์ไฟขายนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดสนใจโครงการ SENNATURE เก้า ของเราค่ะ ค่ะวันนี้พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องบอมมากๆเลยนะคะที่พามาเยี่ยมชมโครงการ
ครับ
SENNATURE เก้าเนาะ
ครับผม
QDHouse Construction เลือกแบบบ้านแล้วร่วมสร้างบนที่ดินที่คุณพอใจในราคาที่คุณจ่ายได้ค่ะ